ที่ได้ว่า0 7 เบื้องต้นเป็นรถชนิดใดว40ผู้ได้รับบาดเจ็บหรือไม่เป็น ผู้ป่วย รับทราบ 12 ว 40 ทราบนะคะ12 ว 10ในจุดเกิดเหตุน้องคะ12รบกวนตรวจสอบว8เบื้องต้นรถชนิดใดว40มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือไม่ผู้ได้รับบาดเจ็บประสงค์รพหรือไม่เป็น จ1700 03เป็น สัจจะจงน้องข้า12
เฮ้ยตำรวจ
สัจจะจงน้องข้า12 ได้รับป่วยหญิงหนึ่งรายอยู่ในอาการเวียนศีรษะและเพิ่มเติมถูกสุนัขกัดระหว่างรอรถ ลำว21บ้านพรหมแสง ตบ25รพกบินทร์บุรี ธนาคารสุขขากู้ชีพ1701
ปวดหลังเหรอ ปวดหลัง
ขาโดนขา
ไหนบ่อทองมา ฮะ ใช่คนบ้านบ่อทองไหมนี่ ฮะ
อยู่บ่อทองอยู่บ่อทองไอ้นี่แด้ ไปย้อนอยู่ตรงบ้านพี่นั่งเพชรน่ะ
แน่
พ่อไปบอกคุณอยู่
โทรไปยังเอา
นอนเลยใช่ไหม
ยาดม เอายาดมบ่
ฮะ ว่านี่เลยพี่ จับได้บ่ จับได้ เข้าไปโรงพยาบาลจับได้เด้อ
เอามา เอาเลย
ไอ้เนี่ยมันมาตามหนูไม่เห็น
เออ
ก็มาทางตรงนี่แหละนั่นเรามาตามจำได้อยู่ ไอ้นั่นมันมีเบรกไหม จะเบรกอะไรมันตามตรงจ่าเลยแล้วรถนี่เขาจะเอาจังไงล่ะพี่นาง เขาซ่อนเจ้าเลยบอก
เจ็บหน้าอกอะไรไหมครับ
ฮัลโหล
เจ็บไหมเจ็บไหมเจ็บขาเจ็บขาเจ็บไหมเจ็บขานะ
ฮัลโหล เจ็บหน้าโทรศัพท์มันเป็นอย่าง ยาว
แป๊บนึงก่อน
ไปหนองสัง พอดีเจอเขาว่าไอ้พี่นางย้อน
ก็เจ็บ
แป๊บนึงครับ เป่าใครไม่รู้หาก่อน
เนี่ยจะถึงไฟแดงหนองสังเพิ่นไปตลาดบ้านมาแล้ว
จะละ
บ้าน เป็นหลายอยู่เขาสิไปโรงพยาบาลแล้ว ไปโรงพยาบาลเลย
ไม่ได้หรอกบัตร
แล้วบัตรประชาชนอยู่ไหน
อยู่คุณอ่ะเดี๋ยวแฟนผมอยู่
แต่แฟนเพิ่นหูอยู่บัตรประชาชนแฟนเพิ่นหูอยู่
ห่างกันหน่อยเดียวเนาะ
เดี๋ยวรอแกหน่อยก็ได้ แกทำงานอยู่ตรงเนี้ย
ซัดแขนเลยครับ
ข้างหลังข้างหอข้างหลังเดินไหม มันเวียนหัวมาหลังหน้าเจ็บหนาเส้นหนามันบวมจนแก่
เอาหนาลง
เอาจะเอามือแปะ
จะจับ
เอามือแปะ
เชื่อกระดูก
ไถถนนนั่นน่ะ
เคลียร์หน้าก่อน
จะจับบวมเลยล่ะ
แปะไปก่อน
แปะเลยนะ
แปะหน้าไปก่อน
น้ำบวมเลยสิ โอเค
ขายาวยังไง ไม่ธรรมดา
ไอ้ผ้าม่าน
มันแตกแค่ไหนดูก่อนเช็ดตรงปากดีกว่า
นี่เอากระดาษผ้าใหม่ เอาน้ำเกลือใหม่
เจ็บปลาแล้วไปเก็บค่ะเจ็บเยอะอยู่
นี่เช็ดในมือเนี่ย
ครับผมดูที่คางก่อน ทับไปเลย เช็ดไปก่อนอย่าเข้าจมูกนะระวังนะ
จากประสาสมัครว40จุดเกิดเหตุเบื้องต้นเป็นรถจักรยานยนต์ว40กับรถจักรยานยนต์พ่วงข้าง
ดูจุดแตกเนี่ย
โทษนะโทษนะผมคว่ำนะผมไม่ถนัดนะโทษนะ
โอเค
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะ
เอากระดาษมาเอาผ้ามา
โอเคข้างนอกอย่างเดียวเนาะไอ้ตรงนั้นเป็นถลอกนะ
ไอ้ซาเล้งอ่ะมันหัก
หายใจได้ไหมได้นะ
หายใจได้
หายใจออกไหม
อันนี้แหละอันนี้แหละ
ปวด เยอะมากเลย
ครับปวดแก้ม
ปวดมาก
บวม มีแผลไหม
มีแผลใหญ่อยู่
มันเมาหรือเปล่า
มันหักใส่เห่าไอ้ซาเล้งอ่ะ
แต่ก็มาคือพี่นั่งยอนเด้อ พี่นั่งได้ก็เขาไปก็พยายามไหนเด้อ
เดี๋ยวแฟนก็มา
เขาจิโทษบอกคนสิมาแล้วหรือเปล่า
คนนั้นเขาไปตามให้อยู่
บอกอ๋อเขาไปอ๋อบอกเพื่อนเราบอก
เขาไปตามให้คนที่เขาเห็นน่ะ
อ๋อ แสดงมาซ่อนโดนสักพักเหรอมันบอก
ไอเนี่ย
ไม่เสียหลัก
มีหน่อย
ไอ้ซาเล้งอ่ะมันเขามาตกมันหักใส่เฮา มันหลบรถแล้วมันหักใส่เฮา
เฉยๆมันทำให้ขนาดนี้วะ
ยาวๆเลย
เอารองเท้าไอ้หนูเอ้ยนี่ลูกเอ้ย
ตอนแรกคิดว่าเพิ่นซ่อนหมาอยู่เพราะแถวนี้หมามันก็หลายไง
ใช่ไหม
เรารถเขามา
ฟังนิด
มาตาย
แปะไปเลย
แปะแล้วก็
แปะไปก่อน
ขายกไหวไหม
แต่มันขี่รถประหยัดจะได้ด้วยหนูนี่
ยก
เห็นมันขี่รถประหยัด
แปะยาว
ค่อยๆตัวทำไมมัน
สองข้าง
หนักขนาดนี้
มีญาติไหมครับญาติ
เขาไปตามแฟนอยู่
คว่ำเลย คว่ำยาวข้อมือ
มันไม่ได้
อย่างเงี้ย
ตรงนี้จะบ้านจะอยู่หม่องไหนอยู่ตรงบ้านยี่เพชรนะพี่สาว
ป๋าไปเลย
มันออกจากร้านค้านิดน้อยนั่นแหละ
ทบเดียวพอแล้วป๋า
ไอ้เจ้าโทรบอกกับทำยัง
บอกแล้วบอกแล้ว
ต้องการเจ้าหน้าที่
ไปแล้วซอยเขาไปโรงเรียนหลังบ้านบอกจ้า
เก็บรถ
ฮอดอันนั้นไปฮอดอันบ้านไกลไป ฮอดอันไกลไป ไกลเลยพี่
อยู่จ้างเลยพี่
เพชรกับหูจักเบิดนั่นแหละ เราซื้อวางเลยครับเดี๋ยวไปย้อนจ้า
ใครมารับศูนย์เหรอ
แล้วแกไปไหนมา
ต้องนอนพับมีพริกก็ว่าลูกนั่งได้นะ
ไอ้นี่ ถอดล้อไม้ไอ้ที่หมุนล้อตีเอา ตกลงกันขับตามหลัง
นี่แหละผิดคนขับซาเล้งอ่ะ ไม่หักมาใส่เราเรามาของเราตรง
ระวังรถหลังเด้อ
โทรให้ที่สุดยอดที่ได้ลูก
ที่คุณได้ไหม
เมื่อกี้ว่าจะเรียกแล้วล่ะ
ตกลงกันมาได้ต้องเรียกตำรวจนะเนาะ
รถมีพรบอยู่มั้ย
ดินพรบต้องใช้พรบ
ใช่ครับ
นะไม่มี
เจ็บนี่หลาย
เจ็บหนาที่
ขาแก
ชนนะ
เดี๋ยวมาแล้วมาแล้วมาแล้วแฟนเขา มาลูก เจ็บหลายอยู่
เราต้องเคลียร์สถานที่
เดียวอะไร
รถอะไรออกมา ทำไมวิดีโออยู่เนาะ สจ543
จะ543เปลี่ยน
14ที่เกิดเหตุว4เขต
จะ543 14ที่เกิดเหตุว4เขต17 21